โอเคนะฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงเย็นนะครับค่ำคืนนี้ก็อันสวยงามเลยทีเดียวสำหรับ รถที่ทำการเคลือบแก้วอีกหนึ่งคันนะครับเสร็จตามเป้าหมายเลยทีเดียวกับรถ E Coupe สองห้าศูนย์นะครับ E สองห้าศูนย์ ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับก็เป็นตัว E Coupe รุ่นแรกๆไม่ใช่แรกสุดนะแต่ว่ารุ่นที่มีความนิยมค่อนข้างเยอะเป็นไฟสองอันเห็นไหมเป็นไฟสองตานี่คือแบบรุ่นนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะนิยมนะกับกับ อ่าเบนซ์ E Coupe ตัวนี้นะครับกับรถที่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนซึ่งผ่านกาลเวลาในการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะฮะเรานะครับจับมาเสกให้มันสวยขึ้นได้นะครับตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการเคลือบนะครับซึ่งเคลือบไปเอ่อจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จะจะเก้าสิบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือล้อแม็กที่กำลังทำอยู่แล้วก็กระจกตอนนี้เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูนะฮะความสวยงามหลังจากที่เราเสกเนรมิตจากรถที่มีริ้วรอยจากการใช้งานนะฮะหลายๆคนจะเห็นแล้วก่อนหน้าที่จะถึงคลิปนี้นะครับวันนี้จะมีสลับกันเอ่อเป็น E ทั้งสองตัว Mercedes เป็นทั้งสองตัวเป็น E สองสองศูนย์ ดี กับ E Coupe นะครับสองห้าศูนย์นะครับคันนี้ ก็ออกมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจเลยทีเดียวเดี๋ยวเรากลับไปดูกล้องหน้ากันนะครับโอเคเข้ามาดูพร้อมๆกันนะฮะกับตอนนี้นะครับสำหรับ E Coupe นะครับนี่อย่างที่บอกนะครับที่ฝากระโปรงเนี่ยจะบอกว่าอาจจะเหลือร่องรอยลึกๆเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวตัวผิวเนี่ยได้ระดับหนึ่งเลยเพราะว่าพวกเนี้ยพวกสะเก็ดหินหรือว่าเนี่ยหมดแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้เหลือเล็กๆน้อยๆกับรอยหินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าในตัวในส่วนของ ตัวสีรอบๆคันเดี๋ยวพาไปดูนะฮะโอ้โหสะใจมากๆเลยล้อนี่บอกได้เลยว่าใหม่มาก <laughs> อย่างที่บอกนะครับล้อเนี่ยตอนมาเนี่ยมันสะอาดอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้มันโคตรสะอาดเลยนะ สวยมากล้อนี่ใหม่มากอย่างกับล้อใหม่นะครับไม่รู้ว่าตอนแรกที่มาเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับสำหรับ E Coupe คันนี้นะครับกับรถ ที่อยู่ในความฝันของใครหลายคนใครมีแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเวลามันอาจจะผ่านไปนานหน่อยแต่บางคนเนี่ยซื้อรถเพื่อจะมาเติมเต็มนะหรือหรือหรือที่จะเก็บเขาเรียกว่าเก็บเก็บแท็บภาพในวันนั้นให้สำเร็จเรียบร้อยนะครับ จนมีเป็นของตัวเองนะเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งณตอนนั้นรถมันสะอาดแต่ตอนนี้รถมันอาจจะใช้งานมาระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนรถที่ใช้แล้วให้เป็นรถใหม่นะครับ ให้ได้นะครับซึ่งอันนี้งานถนัดของเราเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถที่มีอายุการใช้งานมานะครับอันนี้เราเห็นไหมขัดจนเป็นรถใหม่เลยเห็นไหม เงาไหมครับอ่า อย่างนี้ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับตอนนี้ E Coupe คันนี้นะครับพี่เอพี่เอตอนแรกมาเนี่ยถามหน่อยว่าล้อเนี่ยมันสกปรกหรือว่ามันเงาอย่างนี้มาอยู่แล้ว สกปรกเหรอนี่คือเราทำเหรอเนี่ย โอ้โหอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เนี่ยคือสงสัยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ผมเอ๊ะทำไมรถล้อมันเงาขนาดนี้นะล้อมันโคตรสะอาดเลยอ่ะสุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่อันนี้คือแบบขอชมเลยทีเดียวว่าเอ๊ะล้อมัน สะอาดมากๆนะครับอันนี้คือแบบดูดิล้อสะอาดไฟหน้าไฟท้ายนะครับสีเสือคือจะบอกว่าตอนแรกที่มาเนี่ยสภาพก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าริ้วรอยนะครับเยอะเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนี้ออกไปได้แบบ จะบอกได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแปด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจะเหลือก็ก็ตอบก็ก็ก็เหลือแต่พวกรอยลึกๆเท่านั้นนะกับรอยคราบขี้นกบางรอยนะถึงชั้นสีแล้วนะครับก็อันนี้ก็ค่อยมาแก้ไขกันภายหลังเช่นนี่รอยตรงนี้ที่ผมบอกนะนี่ครับเห็นไหมดูดีๆนะจะมีรอยขี้นกอยู่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นทุกคนนะเนี่ยเราขัดจนถึงชั้นสีแล้วนะครับ รอยตรงนี้อย่างที่บอกนะครับก่อนหน้าที่จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามีการปกป้องไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเคลือบสีหรือถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย เราเช็ดออกทันทีมันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับตอนนี้ก็ต้องอาจจะต้องถึงขั้นกับทำสีไปเลยนะครับเพราะจุดนี้ผมว่าถ้าขัดต่อไปก็อาจจะลงลึกเกินไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขกันต่อไปว่าเราถึงได้ขนาดไหนครับตอนนี้นะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะสี อันนี้จะมีรอย ขี้นกรอยสะเก็ดอะไรค่อนข้างเยอะนิดนึงนะจะบอกไว้เลยว่า รอยกลุ่มพวกนี้ ยากแล้วนะครับแต่สภาพที่เห็นนะตอนนี้คือแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากรถที่เข้ามานี่ลายพอยต์เลยตอนนี้โอ้โหออกไปนะรับรองลูกค้าก็จำไม่ได้เจ้าของรถต้องต้องต้องชอบแน่นอนนะครับในทุกๆคันอ๋อถึงว่าทำไมมันสะอาดได้ขนาดนี้พี่ล้วงเข้าไปได้ด้านในเลยใช่ไหม ไหนโชว์ดิ ระวังมือแหกด้วยนะพี่นะเออระวังมือด้วยนะ
ล้อก็สวยด้วย
อะไรนะล้อสวยแล้วด้วยล้อสวยแล้วเจ้าของสวย โอเค โทษครับโทษครับ พี่เอขั้นตอบไม่ได้ทีเดียวนะฮะ ตรงนี้หน่อย ล้อก็สวยอยู่แล้วด้วยใช่ครับเพราะว่าตอนมาก็ ผมจำได้ว่ารุ่นนี้ตอนนี้ล้อมันจะเป็นผงเบรกเยอะหน่อยนะตอนนี้ทำความสะอาดซะแบบดูดิ นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะเห็นไหม มันสะอาดไปยันข้างในเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ อึ้งเลยทีเดียวนะครับล้อมาใหม่มากๆนะครับ โอเคผมไม่รบกวนเวลาท่านผู้ชมแล้วนะแล้วก็ อีกสักครู่หนึ่ง อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะออกไปต่อเอาไปอบอินฟราเรดด้านนอกนะครับถึงแม้ว่าอากาศจะ ชื้นยังไงนะครับก็มีระบบอินฟราเรดเอาไว้ช่วยทำให้รถนะสามารถเซ็ตตัวได้กับเคลือบแก้วได้ค่อนข้างไวนะครับแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาทำต่ออีกแล้วพรุ่งแต่พรุ่งนี้ คิวแรกน่าจะเป็นของ อี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับก็เหลืออีกหนึ่งเบอร์นะครับแล้วก็ส่งช่วงบ่ายสองบ่ายสามกันทั้งคู่แหละนะครับคันนี้ก็เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวบอกว่าพรุ่งนี้นะครับ คิวที่ร้านถ้าจะสะดวกจะมาล้างเนี่ยจะไม่ไม่มีคิวจนถึงช่วงบ่ายเลยนะ ใครจะมาล้างรถช่วงพรุ่งนี้เนี่ยผมรบกวนให้มาหลังเที่ยงเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง เที่ยงไปจะทำงานเคลือบแก้วอยู่อันนี้ผมแจ้งให้ทราบณตรงนี้ก่อนเลยนะถ้าใครมาแล้วไม่ได้รับความสะดวกเลยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะมิกกี้นอนหลับฝันดีแน่นอนกับรถแล้วก็งานที่มาอย่างสวยงามอย่างนี้ทั้งสองคันนะครับวันนี้มิกกี้เสียงสวยมิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ